เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการนะผมเพิ่มยอดไลค์ใน IG กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเรากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า kmm-th แบบนี้นะครับผมเราพิมพ์ค้นหาตามไปได้เลยแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แบบนี้แล้วนะผมเราก็เจอเว็บไซต์นี้เลยนะผมก็เรากดเข้าไปกันได้เลยนะผมก็ในเว็บไซต์เนาะ แล้วพอเราได้กดเข้ามากันในเว็บไซต์แล้วผมในเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันนะผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันไปได้เลยนะครับผม แล้วพอเรากดสมัครกันมาแล้วนะครับผมเขาก็จะมีให้ได้กรอกข้อมูลของเราไปผมทั้งชื่อทั้งอีเมลทั้งรหัสผ่านอะไรแบบนี้เนาะแล้วติ๊กส่วนอย่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมเรากดสมัครไปเนาะตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยผมก็เป็นตัวนี้เองเนาะหรือใครนะผมที่มีบัญชีจะลงชื่องานนะผมไม่ต้องสมัครเราก็สามารถที่จะกดลงชื่องานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมเรากดลงชื่องานกันไปเนาะ แล้วพอได้กดลงชื่องานกันมาแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมเรากดกลับไปได้เลยผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะ แล้วก็พอหลังจากที่เราได้ลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้นะผมหรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงนี้กันได้เนาะก็ตามแบบนี้นะครับผมหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้เราจะมาทำการนะผมเราก็สามารถที่จะมากดที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเพื่อมาทำการเติมเงินเนาะ แล้วพอได้กดมาที่เติมเงินกันแล้วผมหน้าต่างการเติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเนาะเป็นกดคลิกเข้ามากันแล้วผมก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราได้เลือกที่จะเติมเงินกันได้ด้วยนะผม6ช่องทางแบบนี้เลยเนาะ จะมีช่องทางการเติมเงินทั้งแบบอั่งเปา wallet นะผมหรือจะเป็นสแกน QR code ที่เราเลือกกันอยู่เนาะหรือว่าจะเป็นโอนเงินแบบได้สลิปคริปโตเคอเรนซีหรือจะเป็น Perfect Money และ True Money Wallet นะผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมสำหรับ6ช่องทางในการเติมเงินเนาะสะดวกสนใจช่องทางไหนที่จะเติมเงินเราก็เลือกกันได้เลยนะครับผมก็ตามแบบนี้เนาะ หรือว่าใครนะผมที่ใช้ไอที่เติมเงินไปได้แล้วหรือมียอดเงินกันแล้วนะผมก็เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลย แล้วพอได้กดกลับมากันแล้วผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยนะผมเราก็เลือกไปเลยเนาะแพลตฟอร์มของ IG พอเราเลือกกันไปได้แล้วทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่กันต่อแล้วผมเราก็เลือกกันไปได้เลยเนาะหมวดหมู่นะผมก็มีให้เราได้เลือกทำการนะผมเยอะแยะมากมายเลยเนาะเมื่อกี้เราทำการนะผมเป็นการเพิ่มยอดใจของ IG เนาะก็เลือกกันไปเลยแล้วผมจะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันเนาะอันนี้นะผมเด็กนี้เนาะ พอเลือกหมวดหมู่ไปได้แบบนี้แล้วนะผมเราก็มาเลือกบริการกันต่อผมบริการก็มีให้เราเลือกแบบนี้เลยเนาะเราก็เลือกกันไปได้เลยนะผม ผมก็จะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันนะผมก็กดไปแล้วพอหลังจากที่เราได้เลือกหมวดหมู่และบริการไปได้แบบนี้แล้วทีนี้ให้เรากลับมาที่โพสต์ IG ของเรานะผมเราไปคัดลอกลิงก์เนาะ แล้วพอได้ลิงก์ของ IG เรากันมาแล้วผมโพสต์ของเรามาแล้วเนาะเราก็เอาลิงก์มาวางพอเราวางลิงก์ไปได้แล้วแบบนี้เราก็ใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปนะผม แล้วพอใส่จำนวนลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เราก็สั่งซื้อไปได้เลย ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ก็เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะผมวิธีขั้นตอนอะไรแบบนี้เนาะ แล้วพอหลังจากที่เราได้สั่งซื้อกันไปการสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์เด้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะผมประวัติการซื้อเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาดูออเดอร์ของเรากันได้นะครับผม พอในส่วนตรงนี้ก็ได้มีการแจ้งบอกจากทางเว็บไซต์นะครับผมว่าออเดอร์ของเราอยู่ในสถานะอะไรขั้นตอนอะไรยังไงนะผมแบบนี้เนาะอย่างออเดอร์ที่เราทำการเป็นสักครู่นี้จากทางเว็บไซต์ก็มีการแจ้งบอกมาว่ารอดำเนินการเราก็รอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องใจร้อนเดี๋ยวรีบๆเลยมากมายเลยเนาะเว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เรานะผมเพียงแค่นี้ก็ให้เรากันไปก่อนเนาะกับแบบนี้เลยนะครับผมมานี้เนาะ หรือว่าใครนะผมที่ในระหว่างนี้เนาะกำลังรออเดอร์กำลังดำเนินการนะผมและหากว่ามีใครเกิดสนใจบริการในเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์นะผม อยากจะดูบริการอะไรเป็นการเพิ่มเติมนะผมเราก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าบริการเนาะพอกดเข้ามากันแล้วก็ได้มีหมวดหมู่บริการอะไรให้เราได้สามารถที่จะเลือกเข้ามาผมเพิ่มมาดูหมวดหมู่บริการกันได้เลยเนาะใครอยากจะทำการอันไหนหรือว่าจะดูรายละเอียดบริการไหนอะไรยังไงแล้วผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกนะผมเราก็จะเลือกดูกันได้แบบนี้เลยเนาะในส่วนบริการที่ท่านสนใจเราจะดูหมวดหมู่ย่อยนะผมเราก็เข้ามาดูกันได้เลยเนาะในส่วนหน้าต่างตรงนี้นะครับผม หรือว่าใครผมที่ใช้งานอยู่ในระหว่างนี้แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออยากจะแจ้งปัญหาแอดมินเราก็สามารถที่จะมากดกันที่ตรงนี้กันได้ผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เนาะแล้วก็จะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมก็จะมีหัวข้อตรงนี้เลยผมเป็นคำว่าติดต่อแอดมินได้กดเข้ามากันได้พอเราได้กดเข้ามากันแล้วนะครับผมก็ได้มีช่องทางการแจ้งปัญหาแอดมินนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกแจ้งกันได้ด้วยผมเป็นช่องทาง2ช่องทางเลยเนาะจะเป็นช่องทางการแจ้งปัญหาแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือหรือว่าจะเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินผ่านช่องทางไลน์เราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะครับผมใน2ช่องทางนี้เนาะก็ตามแบบนี้เลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาอะไรยังไงเนาะนะครับผม หรือว่าใครผมที่ใช้งานไปแล้วนะผมในระหว่างนี้เนาะไม่เกิดปัญหาอะไรเลยนะผมใช้งานไปแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราก็สามารถที่จะมากดที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ แล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วได้ส่งการแนะนำเพื่อนผมที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะเพียงกดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนนะผมแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรานะผมให้เขาได้เข้ามาในเว็บไซต์แล้วผมเพื่อไปทำการในส่วนต่างๆที่เขาสนใจนะผมหรือเข้ามาทำการสมัครเว็บไซต์เนาะตอนนี้ก็เป็นการแนะนำให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆแล้วนะผมที่ตรงนี้เนาะครับผมหรือว่าใครนะผมในระหว่างนี้ผมที่ดูเว็บที่ดูคลิปของผมอยู่นะผมแล้วก็กำลังทำตามในโทรศัพท์มือถือนะผมอยากจะบอกเลยนะว่าท่านใดนะผมที่มือถือค้นหาเว็บไซต์มันยากหรือว่าวุ่นวายนะผมสำหรับตอนนี้นะผมจะบอกเลยนะผมว่าตอนนี้เว็บไซต์นะผม kmm-th มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมให้ท่านได้สามารถที่จะกดเข้ามาผมเพื่อมาดาวน์โหลดกันได้ผมเพื่อไปติดตั้งในโทรศัพท์มือถือของท่านได้ผมให้ท่านได้เข้ามาทำตามที่ผมสอนหรือว่าทำตามที่ท่านอยากจะทำนะผมได้แบบสะดวกรวดเร็วกันได้แล้วนะผมสำหรับท่านใดที่ทำในมือถือเนาะก็สามารถดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันนะผมไปติดตั้งในโทรศัพท์มือถือได้เพื่อทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วนะผมตอนนี้เนาะใครที่ทำในมือถือก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดกันได้เลยนะผมในเวอร์ชันของแอปพลิเคชันเว็บ KMM เนาะตามนี้เลยนะผม เดี๋ยวผมจะพูดอะไรไปมากกว่านี้แล้วผมก็ลองกลับมาดูที่ยอดไลค์ของคลิป IG ยอดไลค์ของ IG เราดีกว่าผมว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเนาะลองกลับมารีหน้าจอดูนะผม อะไรนี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดไลค์ IG ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมก็ขึ้นมาเลยเนาะ ก็ง่ายเพียงเท่านี้เองนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะก็ขั้นตอนง่ายๆเลยผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามเดี๋ยวผมจะไปลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมให้ท่านได้เข้ามาแล้วก็ทำการในส่วนที่ท่านสนใจหรือว่าจะทำการเป็นการปั๊มยอดไลค์ในวันนี้ก็เข้ามากันได้เลยเนาะ และในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ต้องฝากเอาไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะถ้าผมพูดอะไรผิดไปผมต้องขอโทษกันด้วยนะผมหรือว่าพูดไปแล้วก็ให้อภัยกันได้แล้วดูจนจบจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะผมก็ขอบคุณนะครับ